เรามีธีมชัดขนาดนี้แปลว่าพวกคุณเตรียมชุดกันได้เลยนะ
ใครจะเป็นประธานใครจะเป็นเลขา
อ่า
แบ่งทีมกันมาเลยนะ
อ่า อ่า เออ เตรียมชุดเลยนะ ชาชังนิมอย่างเงี้ยเออแบบชาชังนิมท่านประธานอย่างเงี้ย
แม่บ้านมีคนจองแล้วจ้ะ
เฮ้ยคุณ spoil แม่บ้านเลย
อืมแม่บ้านมีคนจองแล้ว
ใช่
แล้วก็เอ่อ
เออหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าก็มีแล้ว
หัวหน้านี่ไงอ๋อไม่ใช่เออ
ไม่ใช่ มีหัวหน้าอีก
มีแล้ว
รปภก็มีแล้ว
ฮะพ่อบ้าน
ตำแหน่ง
พ่อบ้านเหรอ
พ่อบ้านเหรอ ไม่
คนขับรถ
พวกคุณพวกคุณไม่ต้องเป็นตำแหน่งอะไรเป็นคนเก่งของพวกเราก็พอแล้ว พอไหมพอไหม ไม่เอาเลยเหรอ
นี่รปภ รักษาความปลอดภัยมีคนจองแล้ว
ไม่ อ่าใช่ เอช อาร์ ก็มีแล้ว บอกบอกบอกได้นี่คร่าวๆบอกได้